โอ้ยสวัสดีทุกท่าน เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ อึ๊บ อันนี้เป็นผักที่เราปลูกเองเลย มาแล้วมาแล้ว กินข้าวที่เดิมตำแหน่งเดิม ยังเป็นไข้ไม่หาย วันนี้เสนอเมนูแกงไก่ <laughs> กินแกงไก่วันนี้ <coughs> ผักถั่วพูอันนี้ ของในสวนถั่วพูอันนี้ ของในสวน อยากกินแกงไก่ก็กิน กินเสร็จเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกัน สวัสดีทุกๆท่านนะครับผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะ แกงไก่ค่ะเพิ่งแกงไก่เมื่อกี้นี้นี่แหละ แกงเสร็จเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย อากาศแบบโหวันนี้ แดดดีมากแต่เราก็ไม่ออกแดด อบผิวให้ขาวไปเลย <laughs> เฮ้ย มาจัดเนื้อไก่กันก่อน เราไม่ได้ซื้อข้างในมาใส่ด้วยวันนี้ ทานข้าวมื้อเช้าด้วยกัน ตกหนักมาก ตกตั้งแต่ตีหนึ่งยันเช้าเลยทุกคน ฝนอะ อืม อืม ผักกรอบมาก เนื่องจากกำลังฟันดีมาก อุ๊ย ขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณฮิปโปนะคะ อูน่ารักจังเลย กำนันอะไรเนี่ย กำนันแฟรงค์ น่ารักที่สุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญมากๆเลย อืม อร่อยมากๆ อืม เป็นไข้ยังไม่ทันหายดีเลย อืม มีคนบอกกินผัก กินผักในหน้าอร่อยมาก สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าท่านนะคะตอนนี้ กินข้าวด้วยกันมื้อเช้า สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ สวัสดีผู้รับชมสองร้อยสามสิบสี่ท่าน สวัสดีทุกๆท่านเลย มาทานข้าวด้วยกันใกล้เที่ยงแล้วตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาที นี่กำลังฟันเราดีมากเรากินเรากินกระดูกก่อนเลย อืม สวัสดีผู้รับชมสองร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านนะคะ อืมกินข้าว สองร้อย กว่าท่านมาทานข้าวด้วยกันใกล้จะเที่ยงแล้ว กินเมนูแกงไก่ ทำเองกับมือ อืม อร่อยมากผักกรอบมากๆเลย ยามฝนตก เข้ามาแล้วกดติดตามกันไว้ได้นะคะ ทุกๆท่านยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเลยฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเคาะใจให้กันบ้างนะจ๊ะทุกๆคน กำลังฟันดีมาก อืม อืมตัวเองมาแล้วสวัสดีจ้า ชอบกินกระดูกอ่อน อร่อยที่สุด วันนี้ยังไม่ได้ปล่อยน้องหมาเลย ชอบกินชอบกิน หิวข้าวหิวข้าว นี่ก็จะเที่ยงแล้วเพิ่งจะกินข้าวเช้า เป็นเวลาประจำของเรา มื้อเช้าของเราคือตอนเที่ยง แล้วก็กินข้าวได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วย อืม ถั่วพูในสวน หวานเจี๊ยบ อืม หวานเจี๊ยบเลย ลูกชายชอบกินมากถั่วพู กินผักน่าอร่อย อ่า เดี๋ยวก็จะกินยาอีกสัก สองสามเม็ด แล้วก็จะนอนพัก แล้วค่อยมานั่งดูงานที่จะทำต่อ คือตอนนี้ปังไปสองช่องแล้ว จะย้อนกลับไปแบบ กระตุ้นช่องที่สาม ชีวิตเรียนรู้ไม่มีที่สุดสิ้นสุด <laughs> อืม เดี๋ยวเราพักต้องไปปล่อยน้องหมาก่อน ชาบูยังไม่ได้ออกไปเล่นน้ำเลยวันนี้ ชาบูเป็นหมาที่ติดแม่มากๆ เอ้ย เมื่อคืนนอนไม่หลับตั้งแต่ตีหนึ่งอะ ยาวเลย อืม กินผักกรอบๆวันนี้ตัวเองไม่เกี่ยวข้าวตัวเองตัวเองไม่เกี่ยวข้าวหรอ น้ำท่วมไหม ตัวเองกินข้าวหรือยัง อืม ว่างมาก แกงหนูมาให้กินบ้าง <laughs> ได้หนูมั่งไหม อืมงานหมดแล้วช่วงนี้ก็ว่างเลย หาตีหนูสิ ดักปลาก็ได้น้ำกำลังเยอะๆแบบนี้ <laughs> สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ หาเผื่อด้วยนะ <laughs> ได้ได้มาเลยเดี๋ยวหนูจะไปไปตกปลาเป็นเพื่อน <laughs> ไอ้หนูตกปลาเป็นนะจะบอกก่อน แต่หนูว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> ได้ได้ เที่ยงแล้วทำอะไรกินข้าวอ่ะ อ่ายังเป็นหวัดยังเป็นไข้ไม่หายเลย วันนี้เราเสนอเมนูแกงไก่ กับผักเป็นคนที่ชอบกินผักกินปลาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเย็นนี้เราจะลาบหมูมากินด้วยกันไหม ซื้อของมาครบหมดแล้ว อืมเหลือแต่ลาบ โอ้กลัวไม่เชื่อว่าอิ่ม เดี๋ยวต้องไปกินยาแล้วก็นอนสักตื่นเนี่ย เมื่อคืนนอนไม่หลับ ฝนมันตกอ่ะ อืมกินผักอร่อย ปลูกเองกินได้ตลอดเลย ผักกรอบมาก อืมอร่อย อร่อยถั่วพู <laughs> หวานเจี๊ยบ เฮ้ยวันนี้กินข้าวหมดจานด้วย เดี๋ยวไปปล่อยน้องหมาแล้วก็ อาบน้ำกินยานอน <laughs> เป็นมาหลายวันแล้วเนี่ยสองสามวันแล้วไม่หายได้ที อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม อ่าอิ่ม รอไปเลยโอ้โห ลูกชายแบ่งมากินครึ่ง อืม สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ อิ่มของจริง อร่อยก็อร่อยนะแต่อิ่ม ไปไหมทุกคนบ๊ายบาย